สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าคลิปนี้ทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ แอดทำนายตามโครงสร้างของดาวพฤหัสขยับนะคะ และจับเสาร์กับราหูมานั่งดูว่าเขาขัดแย้ง เขาต่อต้านหรือเขาส่งเสริมพฤหัสของคุณขนาดไหน เพื่อที่จะวางเป็นไกด์ไลน์ดูว่าตำแหน่งนี้ช่วงนี้อย่างนี้จะลุยหรือจะรบหรือจะล่าถอยเพื่อที่เตรียมจะลุยเข้าไปใหม่นะคะเราก็เริ่มต้นกันอย่างนี้ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงแรกเนี่ยก็คือช่วง หนึ่ง มกราคมถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณเนี่ย ขยับเข้าสู่ภพเรือนพันธุ เอ่อ อยู่ตรงพันธุอยู่แล้ว ยาวๆมาตั้งแต่ปีก่อน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ยังถอยหลังอยู่นะคะ ห้วงเดือนแรกเนี่ยยังถอยหลังอยู่ไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ใจเย็นๆฟังก่อน มันยังมีความต่อเนื่องจากดาวพฤหัสที่ถอยหลัง แต่ด้วยความถอยหลังอยู่ในปทุมเกณฑ์น่ะ โชคลาภความสำเร็จถามว่ามีไหม แต่มันอาจจะล่าช้าหน่อยนิ่งๆ แต่แอดมองว่าพระเสาร์ก็ตั้งรับให้แบบเข้าตำราดีนะ เสาร์ตำแหน่งนี้เป็นองค์เกณฑ์เป็นอุดมเกณฑ์นะ ก็เรียกว่าเป็นเกณฑ์ของดาวร้ายนำพาความสุขใจ แม้พฤหัสถอยหลังแต่ตำแหน่งพฤหัสคือปทุมเกณฑ์ชาวกุมก็เลยเป็นแบบที่แอดบอกเสมอว่าไม่ค่อยทุกข์นะคะ พระเสาร์สร้างสุขให้ ในยามที่พระเสาร์เดินหน้า คุณก็เลยยังหลั่นล้าอยู่ เสาร์ตำแหน่งเนี้ยนอกจากเป็นองค์เกณฑ์เป็นปทุมเกณฑ์แล้วก็ต้องทำให้เจ้าตามีความคึกคักไม่รู้สึกหนักหนาเพียงแต่ไม่รู้สึกอยากไปไหนนะคะ ไม่อยู่เงียบๆทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลังหรือจะทะลุไปอยู่นั่งเล่นดาวอังคารแล้วนะคะก็คือมีเกณฑ์ของคนที่สันโดษชอบอยู่คนเดียวนะคะ เขาเรียกว่า introvert เนาะในสมัยนี้นิยมคำนี้กันมาก แต่จริงๆคนกุมเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะว่าอะไร ดาววินาศทับตัว บางครั้งชอบทำงานคนเดียว บางครั้งชอบอยู่เบื้องหลัง บางครั้งไม่ชอบออกนอกหน้า แต่บางทีอ่ะ ด้วยความที่แอดบอกว่ามันมีเรื่องของการจะต้องไปติดต่อกัน จะต้องไปพูดคุย แล้วตาก็รู้สึกรำคาญ ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบเสวนากับใครแล้วก็ถึงแม้มีเรื่องของพฤหัสถอยหลังอะไรก็ตามคุณก็ยังรู้สึกทุ้มอยู่ในใจตลอดเวลานะคะ ก็เก็บเนื้อเก็บตัว แต่ยิ่งเก็บเนื้อเก็บตัวตามอุดมเกณฑ์ตามองค์เกณฑ์ตามดาวดีเนี่ย ก็ยิ่งปรากฏชื่อเสียง ยิ่งมีคนสนใจ บางคนทำงานด้วยทำตัวเองทำเงียบๆ ทำในห้องลับ ทำในห้องแลบ ออกแบบชุดเสื้อผ้าหน้าผม หรืออะไรวาดเขียนอะไรวาดลงไปใน เฟซบุ๊ก ก็ดัง ทำ ติ๊กต็อก ไม่เห็นหน้าก็ดัง ทำงานเบื้องหลังก็ดังนะ ก็ก็เรียกว่าบางคนโด่งดังโดยที่มีคนไม่รู้จักอะนะคะ ไม่รู้จักหน้าค่าตา ผลงานคุณดังเช่นใครวาดใครร้องใครแต่ง ใครพูด ใครพากย์ ไม่เคยเห็นเจ้าของเลย แต่ปรากฏว่าสำเร็จดี บางคนไปหยิบอ่านหนังสือยังไม่รู้เลยว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ย เป็นเจ้าของหนังสือ เป็นเจ้าของผลงาน พฤหัสนะคะ ก็เลยส่งผลให้เจ้าตาในในส่วนของในส่วนของลักษณะดาวพระเสาร์ไม่ใช่พระฤหัส ลักษณะของพระเสาร์ที่ตำแหน่งนี้ก็เลยเป็นเช่นนั้นนะคะ วินาศตนุลักษ์ ส่วนพระฤหัสเนี่ย ที่ไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยช่วงระยะเวลานี้มีความสุขใจ เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอสังหา บางคนมี เรื่องของการซื้อบ้านผ่อนรถผ่อนบ้านเกิดความสุขในครอบครัวแหละอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวบ้างพี่น้องบ้างก็เป็นเรื่องปกติลิ้นกับฟันไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรหรือบางครั้งอาจจะมีปัญหาสะสม เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินพี่น้องมาขอให้ค้ำประกันโน่นนี่นั่นคุณไม่อยากทำคุณก็ไม่ทำนะคะเพราะว่าพฤหัสตำแหน่งนี้เนี่ย จะไม่โกรธกันมากแต่คุยกันรู้เรื่อง อย่างเช่นเขามาขอให้คุณ ค้ำประกันรถอะแต่คุณบอกว่าอะเดี๋ยวช่วยเงินดาวไปแล้วกันจะได้พอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จบจบไม่ไม่ไม่มีแบกภาระด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือคุยกันลงตัวด้วยความเป็นปทุมเกณฑ์อะต่อให้มันถอยมันก็เป็นปทุมเกณฑ์คือคุยกับพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรถึงไม่ลงตัวไม่เห็นพ้องต้องกันแต่ไม่มีเอาเป็นเอาตายไม่มีเครียดขึงใส่กัน สำหรับดาวราหูนะคะในช่วงแรกก็อยู่ในเรือนกระดุมพระก็ต้องบอกว่าโหการเงินสำหรับชาวราศีกุมภ์เนี่ยยิ่งหาเก่งก็ยิ่งใช้เก่งนะรายรับรายจ่ายเนี่ยตึงกำลังกันเลยนิ่งๆแบบดูเหมือนไม่ก้าวหน้าแต่ก็ไม่ได้ถอยหลัง หาได้มากใช้เงินมากตำแหน่งราหูคือช่วยค้นทรัพย์อะ ตัวเจ้าตาเองก็คิดแต่เรื่องเงินน่ะเพราะมีรายจ่ายหรือคนช่วยใช้อยู่ หาเงินแบบหายใจแทบจะไม่ทันเลยหมุนเงินเก่งมากนะคะเห็นช่องทางปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บตรงนี้ได้เงินได้ทอง เวลาได้มาใช้ เพื่อแสวงหาความสุขใช้ ให้กำไรกับตัวเองใช้นะคะต้องระวังนะถือเงินสดใช้หมดเนื้อหมดตัวเหมือนกันชาวกุมภ์ที่มีราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระมันก็เรียกว่าตัวเองอ่ะค้นทรัพย์ทุกกระเป๋าของตัวเองอ่ะ ดังนั้นมันเลยเหมือนกับว่าช่วงแรกๆเนี่ย นะคะในถึงพฤษภาคมเนี่ยยังไม่สามารถเก็บเงินได้ แต่เกณฑ์เงินดีไหมดีไม่ดีจะค้นทรัพย์ได้ยังไงเพียงแต่ว่าเงินทองมันใช้จ่ายออกไปบางทีมันกระจัดกระจายเก็บเงินไม่ได้บางทีแบบ เอาไปไว้ตรงนั้นตรงนี้ซื้อนั่นซื้อนี่มันกระจัดกระจายเป็นเบี้ยหัวแตกไปหมดมองแล้วอ้าวซื้ออะไรมาไม่เป็นชิ้นเป็นอัน อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือห่วงที่หนึ่ง นะคะพอห่วงที่สอง ห่วงที่สองก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ จนถึงวันที่หนึ่งตุลาคม พฤหัสบดีของคุณเนี่ยจะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ตำแหน่งคือราชเกณฑ์ ธรรมเกณฑ์ แต่มาตรฐานของดาวเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอ โอนเอ็นงอนแง่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับเหตุของการเงิน ดีด้วย แต่ว่าเก็บเงินไม่อยู่ต่อไป อ่า เจ้าตาบอกอะไรวะนะคะ เดี๋ยวฟังก่อน ฟังก่อน อันนี้คือตำแหน่งของพฤหัสดาวเดียว แต่คำของครูเนี่ยระบุไว้เลยว่าพฤหัสในเรือนที่ห้าได้ปรีชาโดยสบาย ปัญญาความรอบรู้จะทำให้ชีวิตสุขสบายและมีตำแหน่งหน้าที่จากความรู้ความสามารถของตนเองนั่นเอง ทีนี้ก่อนหน้านี้เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการซื้อรถซื้อบ้านจากพฤหัสเข้าเรือนพันธุเป็นปทุมเกณฑ์ใช่ไหม ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็จะมีเรื่องของการ เริ่มคลี่คลาย นะคะ เริ่มจับจ่ายใช้สอย ทีนี้มันเป็น มันเป็นลักษณะที่ว่าบางคนยังไม่ได้ซื้อก่อนหน้านั้น เกณฑ์เนี้ยก็จะทำให้เจ้าชะตาบางคนได้บ้านใหม่ได้รถใหม่เหมือนกัน ไม่มีแฟนก็อาจได้มีแฟน แต่บางทีอาจจะมีแฟนแบบว่า เคยแต่งงานมาแล้วอะไรเงี้ย หรือไม่ลูกติดก็ได้ หรือได้แฟนมาปุ๊บได้ลูกมาครบเลย เพราะว่ามันดาวมันมีมาตรฐานเป็นประ แต่ตำแหน่งของราชเกณฑ์และธรรมเกณฑ์เนี่ยก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาค่อนข้างมีความสุขนะคะ บางคนช่วงระยะเวลานี้ก็ ลูกหลานบริวารก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็จะวางแผนวางโครงการในอนาคต วางแผนดีมีรายได้มีโบนัสต่างๆ โอ้โหมา มาเต็มราบรื่นสุนทรี พฤหัสในเรือนที่ห้า นะคะ ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาเต็มๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก็ต้องบอกว่าพฤหัสในเรือนที่ห้าก็เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เจ้าชะตาเนี่ยก็เลยแบบว่ามีความสุขสองเท่าอ่ะ พฤหัสเป็นแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นปลาไม่ได้ไม่ค่อยรู้สึกอะไร หรือบางทีเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่ซื้อบ้านซื้อรถให้เป็นชื่อของคนอื่น ชื่อของแฟนชื่อของแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นประมาณนั้น เพราะมันเป็นป่านะคะ ทีนี้เจ้าชะตาเนี่ยบางคนเนี่ยแบบซื้อบ้านอาจจะไม่ได้อยู่บ้านก็ได้ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นคือไม่ได้อยู่บ้านของตัวเองนะคะ ทีนี้ พอแอดบอกแบบนี้ปุ๊บอ่ะสบายใจจังมันเป็นปลาแต่แอดก็ยังบอกว่าดี แอดขอให้เจ้าชะตานะคะ ถ้าในกรณีที่ดาวพฤหัสเนี่ย มีดาวตั้งรับที่ไม่ดีหรือกลายเป็นดาวกาลีเนี่ยอาจจะมีเรื่องพลิกผันบ้าง เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ดาวพฤหัสเป็นเรื่องของกระดุมพระเป็นเรื่องเรื่องของราภะระวังตัวเอง กระดุมพระปุตตะในลักษณะที่ดาวพฤหัสเป็นกาลีเนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย นะคะ เพราะว่าเจ้าชะตาจะชอบไปเล่นไพ่เพเฮโล ถูกไหม ไพ่โผโฮเล ไพ่เพเฮโล ไพ่อะไรไม่รู้นะคะ <laughs> ใครมาแก้ให้แอดมินหน่อยนะคะ ก็จะหมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าชอบไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยจะไม่ทันคนนะคะ จะประมาทเลินเล่อจะเสียเงินเสียทองให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องระวังด้วยกระดุมพระอาริเนี่ย บางทีมันก็จะมีเรื่องของการแบบ อ่า เขาเรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่ อ่า เก็บเงินไม่อยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่เจ้าชะตาโดนมาตั้งแต่พระราหูแล้วถูกไหม ถูกขโมยทรัพย์สิน เก็บข้าวของไม่อยู่ สูญเสียลูกหนี้ ลูกหนี้หายไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวังด้วยถ้าพระฤหัสเป็นกาลีนะคะ แล้วก็ระวังความเจ้าชู้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเรือนปุตตะ มันเป็นเด็ก มันเป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของคนรัก เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของการพนัน เป็นเรื่องของการเสียเงินเสียทองให้กับเมียเด็กกิ๊กเด็ก การโดนคนรักสวมเขา การไปหลงรักข้างเดียวเหมือนเกลียวเชือก เขารักเผื่อเลือกหารู้ไหม แล้วก็ต้องระวังเพิ่มด้วย เพราะว่าดาวพฤหัสไม่ได้แปลว่าดาวกระดุมพระอย่างเดียว แปลว่าดาวลาภะด้วย ระวังเพื่อนสนิทขัดลาภ อันนี้สำหรับคนที่ดาวพฤหัสเป็นกาลีจรนะ หรือดาวตั้งรับไม่ดีนะคะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ หมายถึงว่าเพื่อนขัดลาภ มิตรสหายหักหลัง คนใช้ไม่ซื่อสัตย์ ผลงานถูกแย่งอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะไปปรากฏในช่วงปลายปีอีกทีนึง เพราะว่าดาวมันถอย ก็จะคล้ายๆพลังงานน้อยเหมือนเป็นประนี่แหละ ทีนี้ในห่วงต่อไปนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นห่วงระยะเวลาของวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคม ตรงนี้นะคะ พฤหัสเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะ ตำแหน่งของพฤหัสเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะ ตายแล้วเจ้าชะตาบอกมหาอุดในเรือนอริตายแน่แอด แบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าอะไร กระดุมพระอริ ลาภะอรินะคะ ตำแหน่งที่พฤหัสได้เป็นมหาอุด แต่มหาอุดกับใคร มหาอุดกับอริ เพราะฉะนั้นแอดทำนายอย่างนี้ค่ะเจ้าชะตา ในด้านนี้เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในการแข่งขัน ยิ่งตั้งใจยิ่งชนะ ยิ่งขยัน ยิ่งรวย ยิ่งมีศัตรู ศัตรูใหญ่แค่ไหน ยิ่งมีพลังในการต่อกรกับศัตรูนะคะ แต่ส่วนมากอยู่ในเรือนอริอย่างนี้ศัตรูใหญ่แน่ พฤหัสเป็นดาวเจ้าปัญญาค่ะ เจ้าชะตาจะชาญฉลาด แต่ระมัดระวังนิดนึง ด้วยความที่ตำแหน่งดาวแบบนี้ก็จะระวังขาดสติ และจะไม่สนใจในวิธีการนะ เวลาที่โมโหหรือแบบ อื้อหือ เก็บอารมณ์เนี่ยจะจัดการกับคนที่เจ้าชะตาโกรธนะคะ อารมณ์ประมาณแบบว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะคะ จึงต้องระวังความรุนแรงตรงนี้ของตัวเองที่มันซ่อนอยู่ลึกๆในใจ ลักษณะของดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระและลาภะมาตกอยู่ในเรือนอริได้มาตรฐานอุดนี้มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะกู้ใหญ่ลงทุนใหญ่ทำงานใหญ่ หรือเป็นคนที่เป็นผู้ลงทุนออกเงินให้กู้ หากินกับดอกเบี้ยและได้รับผลประโยชน์ดี หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานบริการ ขยายกิจการใหญ่โตมีคนมาทำอะไรเยอะแยะมีรายได้จากความทุกข์ร้อนและเดือดร้อนก็มี ไม่ได้ว่าเจ้าชะตาเป็นคนไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นเจ้าของโรงพยาบาล เป็นเจ้าของสินเชื่อ เป็นคนปล่อยเงินกู้ เป็นคนให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ เป็นคนทำงานมีหุ้นอยู่ในพวกศรีสวัสดิ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เจ้าชะตาเป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นคนที่แก้ไขปัญหา เป็นช่างซ่อมแอร์ เป็นอะไรก็ตามที่มันแบบไปแก้ปัญหาให้คนอื่นอ่ะ หมอพยาบาลก็แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพ ช่วงระยะเวลานี้คุณอยากจะขายขยายกิจการอยากจะขยายร้านค้า คุณอยากจะทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับแบบนี้ถือว่าคุณได้ คุณจะเป็นทหารตำรวจทนายความ คุณจะทำสำนักงานอะไรมันก็ได้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ก็รุ่งนะคะ ก็ช่วงระยะเวลาเนี้ย คนเหล่านี้ งานการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ เจ้าชะตามักจะได้โปรเจกต์ใหญ่ แต่มีคู่แข่งไหม เอาเป็นธรรมดานะ มันอยู่ในเรือนอริได้เงินมาจากการเสี่ยงการสู้การกีฬาการแข่งขัน การมีคู่แข่งการมีคู่เปรียบ คุณอาจจะเป็นนักมวยนักกีฬาทีมชาติอะไรเงี้ย คุณมักจะประสบความสำเร็จจากการฝึกซ้อม อ่า มีเรื่องของการเจ็บตัว มีเงินประกันได้รับ ผลประโยชน์ ชดเชยรายได้ ได้เงินเงินเวรคืนกรมธรรม์ได้หมดอ่ะ อีกส่วนหนึ่งมันมองข้ามไม่ได้ แม้เป็นมหาอุดนะคะ คำของครูก็คือพระฤหัสเป็นหกหญิงมารยาใส่โทสะให้วุ่นวาย เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีกุมในช่วงระยะเวลานี้ให้ระวังภัยจากเพศหญิงที่มีตำแหน่งใหญ่กว่าคุณ อารมณ์อิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีพูดจาให้คุณวุ่นวายนะคะ โดยเฉพาะไปป้ายสีกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ขโมยคุณงามความดีนะคะ ทำคุณไม่ขึ้นเพราะคนนี้ปั่นหัวผู้ใหญ่อยู่นะคะ บางทีก็เจ้าชะตาใจดีนะ เกณฑ์ที่พฤหัสอยู่ในเรือนนี้บางทีคุณยังเคยช่วยเหลือเขาเลยต่อให้คุณรู้ว่าเขาไม่ดีอ่ะ เกณฑ์เนี้ยมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ และทิศทางนี้เป็นทิศทางต้องระวัง เพราะมันจะเกิดกับคุณอีกทีในปีหน้าด้วยซ้ำ ระหว่างนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันพออุ่นใจแหละ ดาวเสาร์และดาวราหูเนี่ยกุมรักทั้งคู่อยู่ ในปีหน้า ราหูก็จะอยู่อย่างนี้แสดงว่าเกิดความมั่นคงในตัวเองนะ เสาร์เนี่ยถอยมากุมรักในลักษณะองค์เกณฑ์ ส่วนราหูได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็เรียกว่าเสียที่ดาวบุญ อ่า ดาวดาวบุญเสียไหม ไม่ ไม่ได้เสียขนาดนั้น เพราะว่าอาริเป็นมหาอุด เข้าเรือนอาริเป็นมหาอุดหมายถึงยิ่งสู้ยิ่งได้นะ ยิ่งสู้ยิ่งชนะ ยิ่งไฟยิ่งได้ถอยหลังไม่ได้เลย ถ้าถอยหลังก็ถูกซ้ำอ่ะ มันต้องสู้อย่างเดียวนะคะ มันก็แปลว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ มันก็เป็นเกณฑ์ว่าปีหน้าคุณจะเหนื่อยแบบนี้แหละ แต่คุณค่อนข้างมั่นคงในตัวเอง ใจกว้างใจใหญ่ ไม่ค่อยโกรธเคืองใครนานๆ มีอิสระทางความคิดจิตใจ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีความคล่องตัวนะ ราหูกับเสาอยู่ตรงเนี้ย แอดมองว่าเกิดความเขาเรียกว่า เป็นอิสระทางความคิดค่อนข้างสูงอ่ะ บางคนแบบว่าไม่กลัวอะไรเลย มีความเป็นตัวของตัวเองเฉลียวฉลาด และคุณเชื่อมั่นตัวเองมากๆ ตอนราหูเข้ากุมลักเนี่ย มีสุขภาพแข็งแรง ขยันขันแข็งคล่องแคล่วนะ ทรนงองอาจ ชนะมีลักษณะของการมีพลังอำนาจบารมีตบะเลยแหละ นะคะ เพราะว่ามันเข้าเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเก่งกล้าไม่กลัวใคร ฆ่าได้หยามไม่ได้ ฆ่าไม่ได้กลับไปเอาเขาตายเลยนะคะ คือพึ่งพาตนเองแล้วไม่ชอบขอความช่วยเหลือใคร พฤหัสอาจจะทำให้คุณเจอศัตรูที่ใหญ่ แต่ช่วยคุณแก้ไข และราหูกับพระเสาร์เนี่ยซ้ำให้แก้ไขได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เจ้าชะตาก็เลยมีความรู้สึกมันฮึกเหิมอะนะคะ แล้วก็พฤหัสให้ปัญญาให้ความรู้ ส่วน พระราหูให้พลังตบะเดชะอำนาจบารมี ส่วนพระเสาร์ให้ความรอบคอบรัดกุมความสุข เออ ก็เป็นประมาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมองเกมว่า เจ้าชะตาในช่วง หนึ่ง ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง ธันวา และประมาณมีนาหกเก้า ก็จะมีลักษณะแบบนี้คือ สามารถแก้ไขสถานการณ์ข้ามผ่านไปได้รับโชคลาภและความสำเร็จได้ด้วยเช่นกัน คือศัตรูเนี่ย ที่เคยอยู่ลับๆเนี่ยมันจะปรากฏนะคะ ของชาว ของชาวกุมอ่ะในช่วงเนี้ย แต่เจ้าชะตาก็จะชนะศัตรูได้ ขจัดทุกข์ยากได้ ขยันขันแข็งเอาชนะทุกอย่างได้ แล้วก็พึ่งลำแข้งลำขาของตัวเองอ่ะ ช่วงนี้ไม่แปลกอ่ะ ที่คุณแบบอยู่ดีๆ เพื่อนบ้านก็มาเขม่นคุณ คุณอาจจะซ่อมบ้านทำบ้านทำอะไรดีๆ แล้วอยู่ดีๆก็อ่ะ มาอิจฉาริษยากันอย่างโจ่งแจ้งแจ้งทำท่าทำทางอะไรให้มันขัดตาคุณอ่ะ แต่ถ้าเกิดถามแอดนะ ก็ปล่อยๆไป นะคะ อ่า เพื่อนบ้านเป็นบุพกรรม เพื่อนบ้านเป็นวาสนา พอๆกับสามีและภรรยาเนี่ยแหละค่ะ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลย หลังจากนั้นนะ ก็จะเข้าสู่ห้วงสุดท้ายนะคะ ห้วงสุดท้ายก็ต้องบอกว่าเป็นห้วงที่ พฤหัสเนี่ย ถอยกลับเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะเป็นราชเกณฑ์ แต่ว่า แม้จะเป็นตำแหน่งราชเกณฑ์ธรรมเกณฑ์เนี่ยมันเป็นปะ แล้วก็มันถือว่าเดินผิดปกติอะค่ะ เพราะฉะนั้นพฤหัสตำแหน่งเนี้ยต้องระวังความผิดพลาดที่เกิดจากตัวเองนะ เกิดจากความคิดหุนหันพันแล่น เกิดจากตัวเองที่โลเลเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำ เดี๋ยวรับเดี๋ยวไม่รับ เดี๋ยวเลือกอันนี้เดี๋ยวเลือกอันนั้นน่ะต้องระวัง แล้วก็ระวังในเรื่องของการลงทุน ระวังในเรื่องของการซื้อของโดยไม่มองว่าภาระของการผ่อนจ่ายนั้นเราผ่อนไหวไหม ระวัง Shopee ตะกร้าแตก Lazada ตะกร้าเต็มนะคะ เจ้าชะตาในช่วงนี้บางท่าน ตอนพฤหัสถอยหลังเข้าปุตตะขนาดเป็นธรรมเกณฑ์นะ คุณต้องระวังการคึกคะนองเหมือนเด็กชอบเล่นชอบสะสมของเด็กเอาจริงๆแอดเรียกว่าวิกฤตวัยกลางคนน่ะ ถ้าคุณอายุแบบสามห้าสี่สิบห้าคุณยังไปซื้อตุ๊กตานู่นนี่นั่น โอเคมันเป็นรสนิยมแต่ บางครั้งมันเหมือนยับยั้งชั่งใจไม่ได้ แล้วมันอยู่ในจังหวะที่แอดบอกว่าให้คุณดูแลเรื่องเงินของคุณดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังและทำแผนทางการเงิน นะคะ เพราะว่าในปีหน้าคุณจะเจอปัญหาอีกนะ แต่เป็นปัญหาที่สู้แล้วรวย เพราะฉะนั้นห่วงเนี้ย เจ้าชะตาจะต้องฝืนใจตัวเองทำอะไรให้มันมีหลักเกณฑ์เหมือนกับตามอายุหน่อย แต่ก็เข้าใจแหละพฤหัสอยู่ในเรือนปุตตะเนาะ แต่ว่ามันถอยไง มันไม่ได้ดีเหมือนช่วงแรกไง ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน ต้องตั้งสติดีๆ อย่าเอาแต่ใจตัวเอง ส่วนในห่วงนี้ถ้ามีเรื่องของคนรักหรือคนคุยอ่ะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องได้นั่งพูดคุยกันว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ส่วนคนที่ไม่มีคู่เนี่ย โอกาสพบพบรักเนี่ยมากเลย และมักจะเป็นคนเก่าวนกลับมาหรือคนที่เคยแต่งงานหรือมาพร้อมลูก นะคะ ลูกติด เสาและราหูในตอนนี้อยู่ในเรือนตัวเอง เสาถอยหลังก็เข้าอุดมเกณฑ์ เจอราหูเนี่ยเข้าเกณฑ์คำครูเป็นคำกรเลยนะ ราหูสุรินร่วมปะทะถูกพระเคราะห์เสา สวัสดีโชคยุคพเยาวดรุณจะสมปอง เกิดการจนาเนืองอธิษฐานอเนกนอง สินทรัพย์ทั้งหลายผองจะรู้เสร็จประสงค์ตน แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร เจ้าชะตาถาม แอดเอามาอ่านทำไมอย่างนี้ค่ะ เจ้าชะตาจะเป็นที่เป็นโสด จะมีเสน่ห์มากๆ จะมีพลังที่มีคนอยากค้นหาคุณอะ เจ้าชะตาที่แบบอยู่เป็นโสดมานาน เกณฑ์นี้ได้คู่สมใจแล้ว มีคนเข้ามาแล้ว มักจะเป็นคนอ่อนใหญ่ อ่อนเยาว์ อ่อน อ่อนวัยถูกสเปคเหลือใจนิสัยไปไหนไปกันได้ เจ้าชะตาที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือทำงานเบื้องหลังช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็มีโอกาส ร่ำรวย อันนี้มาจากเสาและราหูนะ ไม่ได้มาจากพฤหัสนะ ในส่วนของพฤหัสเจ้าชะตาก็ต้องไประมัดระวังนะ พฤหัสเนี่ยบอกว่าคุณหลงเด็กได้ ส่วนเสากับราหูเนี่ยบอกคุณได้เด็กทีนี้คุณจะได้มาด้วยการเสียหายไปขนาดไหนอะ เพราะว่ากระดุมพระมันตกปุตตะอาจจะไปอุปถัมภ์เด็กได้นะ ถ้า ถ้ามองรวมๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็รักเด็กหรือ มีแฟนเด็กอะอย่างมีสติ บางครั้งไปขออุปถัมภ์เขา เพราะอะไร เพราะตัวเองมีคู่อยู่แล้ว อย่างนี้ก็ไม่ควรทำนะคะ แต่เกณฑ์เสากับราหูเนี่ย ถามว่าจิตใจอยากทำไหม ถ้าในกรณีนั้นคุณก็อยากทำอยู่นะ แอดว่า นะคะ เพราะเสามันถอยหลังอะนะคะ บางเรื่องไม่มีเหตุผลในความคิดเลย นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะ ส่วน ในเรื่องดีๆก็จะมีเกณฑ์ไปค้นโครงการข่าวเก่า เป็นนักเขียนนิยายก็ไปเอาโครงเรื่องเก่ามาปรับมาปรุงมาทำใหม่ หรือไปเอางานเก่าที่ค้างที่คามาปรับปรุงปฏิรูปทำให้มันทันสมัย ให้มันประสบความสำเร็จ หรืออยู่ดีๆได้รับหนี้เก่าได้ไปเจอลูกหนี้เก่า นะคะ หรือบางคนเดินทางจากต่างประเทศกลับไทย เพื่อที่จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินอสังหา เรื่องของการลงทุนต่างๆ หรือจากไทยไปต่างประเทศทั้งหลายทั้งปวงในเกณฑ์เสาร์กับราหูก็ให้ในเรื่องของสุขสำเร็จสนใจนะคะ อธิษฐานอเนกนองสินทรัพย์ทั้งผองจะรู้เสร็จประสงค์ตน เพราะฉะนั้นอธิษฐานในที่นี้แอดแปลว่าเป็นการตั้งมั่น นะคะ ตั้ง ตั้งความอะไรตั้งใจแน่วแน่ ที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันสบประสบความสำเร็จ แล้วเกณฑ์ของครูบาอาจารย์เนี่ยบอกเลยว่า ถ้าอธิษฐานอเนกนองสินทรัพย์ทั้งผองจะรู้เสร็จประสงค์ตน คือมันจะทำได้ประสบความสำเร็จ แม้มาพูดคุยในเรื่องของการแบ่งสินทรัพย์ การจัดการมรดก การพูดคุยกับครอบครัว มันก็ออกแนว ลุเสร็จประสงค์ตน เห็นไหมคะ ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นี่ก็คือเกณฑ์ของเสาร์กับราหู ประคับประคองชาวลัคนาราศีกุมภ์ ให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะก็ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นเกณฑ์เป็นไกด์ไลน์เป็นโครงสร้างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้คุณวางแผนเป็น step step ในห้วงระยะเวลาที่พฤหัสเดินหน้าทั้ง สี่ step นี้นะคะ อย่างระแวดระวังนะ เพราะมันมีเดินหน้า มันมีถอยหลัง มันมีราชเกณฑ์ มันมี เห็นไหมคะ เข้าเกณฑ์หญิงมารยาใส่ร้ายป้ายสีก็มี เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ต้องเอาไปวางแผนระวังระวัยในชีวิตของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ ไม่ว่าจะคิดอ่าน หวังคาดการจะทำสิ่งใดก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้น คิดอ่านทำการได้ประสบความสำเร็จ มีปัญหาก็ขอให้แก้ไขได้อย่างรื่นไหล วางโครงการวางแผนเดินหน้าต่างๆก็ขอให้พบกัลยาณมิตรนะคะ ที่ช่วยประคับประคองเชิดชูให้ทุกโครงการของคุณประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่นะคะเฮงเฮงปังปังร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกอย่างสำหรับการประคับประคองกันข้ามปีอีกหนึ่งปีแล้วนะคะสำหรับวันนี้มีเรื่องเล่าใกล้จะเข้า ห้า ปีแล้ว ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ support การสมัครสมาชิกช่อง การแชร์คลิป การส่ง Super Thanks มาถึงแอดมิน ขอบคุณมากๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ